ช่องผีลี้ลับเรื่องสั้นตอนเสือป่าอาฆาตสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผีลี้ลับ สำหรับคืนนี้เรื่องเล่าจะเป็นอย่างไรและจะมีความน่ากลัวระดับไหนไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะท่ามกลางเงาไม้ชายป่าในเงามืดแห่งราตรีมีเพียงเสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ส่งเสียงร้องระงมบัดนี้ทั้งป่าถูกความมืดครอบงำ มีเพียงความมืดดำปกคลุมไปทั่วสารทิศเจ้าบรรจบพรานป่านุ่มใหญ่กำลังย่างเนื้อกระต่ายป่ากลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเอาเถอะวะ่าเนื้อน่าจะสุกแล้วเรารอช้าไม่ได้แล้วรีบปีนขึ้นห้างกันเถอะมึงรีบหิ้วเนื้อขึ้นบนห้างไปกินกันข้างบนดีกว่า กูอยู่ข้างล่างนานๆรู้สึกเสียวสันหลังยังไงบอกไม่ถูกเจ้าบรรจบพรานป่าบอกกล่าวกับเกลอชื่อบุญมีให้รีบขึ้นไปบนห้างแล้วตนก็รีบดับกองไฟที่ย่างเนื้อเมื่อสักครู่ใช่แล้วเจ้าบรรจบและเจ้าบุญมีเป็นเกลอเก่ากันมาตั้งแต่คราวสมัย30กว่าปีที่แล้ว มันสองคนเป็นเพื่อนรักกันและเติบโตมาด้วยกันผ่านร้อนหนาวมาด้วยกันมากมายตอนนี้กองไฟที่ก่อเอาไว้เมื่อช่วงเย็นถูกดับลงทั้งป่าเริ่มหวนกลับมาเมื่อสนิทอีกครั้งเหลือเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องเงาไม้ลงมาพอจะมองเห็นสิ่งรอบตัวได้บ้างซึ่งคืนนี้ก็เป็นคืนเดือนงาย เจ้าหนุ่มใหญ่สองคนรีบกินอาหารและทำธุระของตนจนเสร็จเรียบร้อยทั้งสองไม่รอช้าที่จะหยิบปืนลูกซองมากําชับไว้ในมือแนบอกเป็นท่าเตรียมพร้อมสำหรับจู่โจมสัตว์ป่าที่พร้อมจะออกมาหากินดินโป่งในยามค่ำคืนเจ้าพรานสองคนหวังเพียงว่าจะได้เนื้อสัตว์ป่า เก้งกวางหมูป่าไว้นำไปประกอบอาหารแต่เพียงเท่านั้นซึ่งเป็นวิถีชีวิตของชาวป่าชาวเขาเป็นการหากินและดำรงชีวิตมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วในป่าในเขาเวลานี้มีเพียงเสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ร้องกันระงมป่าไปทั่วบริเวณ บ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าเขาแห่งนี้เวลาผ่านไปดึกแค่ไหนไม่รู้ได้ในขณะที่ทั้งสองนั่งหันหลังให้กันแล้วมองไปยังจุดที่สัตว์ป่าพวกนั้นจะออกมาหากินดินโป่งแต่แล้วจูๆ่ๆทั้งสองก็เกิดได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังอยู่ใกล้กๆชายป่า เสียงนั้นดังห่างออกไปไม่ไกลมากนักเจ้าพรานบรรจบหันไปมองหน้าเจ้าพรานบุญมีทันทีเจ้าสองพรานเพื่อนรักแค่มองหน้ากันก็ต่างรู้ทันทีว่าจะต้องทำอย่างไรเจ้าบรรจบรีบหยิบลูกซองมาแนบไว้ที่มือแล้วหันปลายกระบอกปืนไปตามที่มาของต้นเสียงนั้นทันทีส่วนเจ้าบุญมีก็ไม่รอช้า ควานลูกสองมากำชับไว้ที่มือตั้งท่ารอสัญญาณจากเจ้าบรรจบเช่นกันทั้งสองต่างตื่นเต้นและลุ้นไปพร้อมๆกันว่าที่มาของเสียงเหยียบกิ่งไม้ใบไม้แห้งนั้นจะปรากฏร่างของสัตว์ชนิดไหนตอนนั้นในใจของพรานบรรจบต่างคิดและรู้โดยสัญชาตญาณของพรานป่าทันทีว่า เสียงฝีเท้าที่ได้ยินดังนั้นน่าจะเป็นร่างของสัตว์ใหญ่มะหึมามากๆเลยทีเดียวเวลาณตอนนี้ในบริเวณป่าแถบนั้นเสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ที่ร้องระงมเมื่อคู่กลับเงียบหายในบรรดลเหมือนมันพากันเตือนให้รู้ว่าจะมีภัยมาถึงตัว เสียงเมื่อครู่มันเงียบหายไปจนบัดนี้ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตนเองดังแผ่วอยู่ปลายจมูกเท่านั้นเวลาล่วงเลยผ่านไปเพียงครู่ก็เริ่มปรากฏร่างเจ้าป่าร่างยักษ์ลายพาดกลอนมันปรากฏร่างพร้อมกับเสียงคำรามในลำคอชวนให้หน้าเกรงขามยิ่ง บัดนี้สองพานป่าต่างหันมาสบตากันแล้วทำสีหน้าเลิกลักบ่งบอกถึงการวิตกกังวลอยู่ไม่น้อยและในระหว่างนั้นเจ้าบรรจบและเจ้าบุญมียังไม่ทันได้หายตกใจดีนักเมื่อทั้งสองกลับมองลงไปยังร่างของเจ้าลายพาดกลอนอีกครั้งซึ่งตอนนี้ร่างยักษ์ของเจ้าป่า มันเดินมาหยุดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ด้านล่างของห้างที่ทั้งสองนั่งอยู่และสิ่งที่ทั้งสองไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นเมื่อจูจูเจ้าลายพาดกลอนตัวนั้นก็แง้หน้าขึ้นมามองบนห้างแล้วมันก็ส่งเสียงร้องคำรามดังกึกก้องไปทั่วอาณาบริเวณซึ่งทำให้ตอนนี้ทั้งเจ้าบรรจบและเจ้าบุญมี พากันคุ้นหัวลุกไปตามๆกันยังไม่พอหลังจากที่เจ้าลายพาดกลอนตัวนั้นมันมองขึ้นมาบนห้างแล้วพบเจอกับร่างของสองเกรลอนั้นแล้วมันยังพยายามที่จะกระโดดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งซ้ำยังเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนรอบบริเวณต้นไม้ต้นนั้นเหมือนมันกำลังครุ่นคิดว่า จะหาวิธีขมือบร่างของเจ้าพรานสองคนนี้ยังไงดีสองพรานหนุ่มตอนนี้ต่างพากันตกเป็นเป้าเหยื่อของเจ้าลายพาดกลอนตัวนี้เสียแล้วเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่อึดใจแต่ยังไม่ทันที่ทั้งสองกอระเลยจะสนทนาอะไรกันนายพรานบรรจบพอตั้งสติได้ดังนั้นจึงยกปืนขึ้น แล้วเล็งไปที่ลำตัวของเจ้าเสือลายพาดกลอนตัวนั้นทันทีพร้อมกับกําชับส่งสัญญาณบอกกล่าวเจ้าเกลอพานบรรจบทันทีว่าให้ลั่นไกลปืนตามได้เลยแวบบแรกเท่านั้นเสียงลั่นไกลปืนก็ตามไปอีกหนึ่งนัดเป็นการลั่นไกของเจ้าบุญมีดังกึกก้องทั่วป่าบัดนี้ร่างยักษ์ของเจ้าลายพาดกลอน ได้กระโจนน kind of ีเข้าไปในป่าหลังโคดหินแล้วหายไปในความมืดทันทีเวลาผ่านไปเพียงครู่บรรยากาศรอบๆตัวก็เริ่มกลับมาเป็นปกติเสียงเมื่อครู่ที่มันเงียบเชียบไม่มีแม้แต่เสียงสิงสาราสัตว์น้อยใหญ่บัดนี้เริ่มมีเสียงของริงรีเรร้องกันระงมป่าเช่นเดิมมันต้องกลับมาอีกแน่ มันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้มึงจงระวังตัวเอาไว้เถิดไอ้บุญมีเสียงของพรานบรรจบผู้เป็นเพื่อนกล่าวด้วยความห่วงใยเวลาตอนนั้นก็ผ่านไปจนนานพอสมควรและดูเหมือนว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแต่เปล่าเลยในระหว่างนั้นสายตาของพรานบรรจบ ก็เหลือบไปเห็นร่างของเจ้าลายพาดกลอนอีกครั้งร่างนั้นมันยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกลมากนักและร่างของมันได้มองมาบนห้างที่ทั้งสองนั่งอยู่แล้วมันก็ส่งเสียงขู่เบาๆในลำคอพอเจ้าพรานบรรจบได้เห็นดังนั้น <Yeah. S 1> ก็ได้บริกรรมคาถาเป่าพรวดไปที่กระบอกปืน แล้วเล็งไปที่หัวของเจ้าลายพาดกลอนตัวนั้นทันทีพอสิ้นเสียงบริกรรมคาถาก็เกิดเสียงปืนดังก้องป่าอีกครั้งแต่คราวนี้นายคานมั่นใจแล้วว่าเจ้าสัตว์ร,ร้ายเจ้าป่าตัวนั้นมันได้สิ้นลมหายใจเป็นแน่แท้เพราะร่างนั้นมันค่อยๆกระตุกดิน แล้วล้มลงกับพื้นดินพื้นหญ้าจนนิ่งเงียบไปเอาวะมันน่าจะสิ้นลมแล้วพรุ่งนี้เช้าเราค่อยลงไปดูร่างของมันอีกครั้งส่วนตอนนี้มึงจะพักสายตาก่อนก็ได้นะไอบุญมีส่วนกูจะนั่งยามให้เองเพราะหลังจากนี้น่าจะไม่มีสัตว์ป่าออกมาหากินดินโป่องอีกแล้วละ่ะเพราะสัตว์ต่างแตกตื่นกลัวกันหมดแล้ว แต่กูไม่พักหรอกเพราะกูยังไม่อยากชะลาใจถ้าพระอาทิตย์ยังไม่โผล่พ้นขอบฟ้าจนกระทั่งเวลาได้ผ่านเลยไปจนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นสองเกลอหนุ่มจึงค่อยๆปีนลงต้นไม้เพื่อมาดูร่างของเจ้าลายพาดกลอนตัวเมื่อคืนที่โดนลูกกระสุนปืนจนสิ้นลม แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งสองต้องแปลกใจยิ่งกว่าก็คือเมื่อร่างที่พบเจออยู่นั้นกลับเป็นร่างของเสือยักษ์ลายพลาดกอนที่เน่าอืดส่งกลิ่นเม็นคละคลุ้งซึ่งมันน่าแปลกประหลาดใจยิ่งกว่าเพราะเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่ร่างของสัตว์นั้นจะเน่าเปื่อยและยิ่งเป็นไปไม่ได้กว่านั้นก็คือ บรรยากาศบนป่าบนเขาแห่งนี้เป็นป่าดิบชื้นบรรยากาศและอากาศก็เย็นสบายซึ่งไม่ได้ทำให้ร่างของสัตว์นั้นเน่าเปื่อยง่ายๆได้เลยตอนแรกเจ้าพรานบรรจบคิดการเอาไว้แล้วว่าจะตัดเอาหัวและลอกหนังของเจ้าลายพาดกลอนกลับไปยังหมู่บ้านด้วยแต่ด้วยตอนนี้เจ้าพรานป่า จึงทนกับกลิ่นและสภาพของเจ้าเสือร้ายตัวนี้ไม่ได้จึงได้พากันกลับบ้านไปกันมือปล่าสองเกลิมมองหน้ากันจึงรู้พร้อมต้องกันว่าควรจะรีบออกจากป่านี้ให้เร็วที่สุดเพราะไม่งั้นทั้งสองอาจจะมีอันตรายไปมากกว่านี้ก็เป็นได้เรื่องราวลี้ลับในป่าดงพงไพร เป็นอาถรรพ์ป่าซึ่งยากต่อการพิสูจน์และผู้เล่าเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ผู้เล่าอยากให้ท่านผู้ฟังฟังเพื่อความบันเทิงแต่เพียงเท่านั้นแอดมินขอจบเรื่องเล่าเสือป่าอาคาดไว้แต่เพียงเท่านี้และขอขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณบุญมีเมืองนาราวไว้ด้วยนะคะ แอดมินได้เรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดมาให้ท่านผู้ฟังได้ฟังเพื่อเพิ่มอรรรสในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ